ครับ จะพาท่านไปชมโรงเรือน การเพาะชำทุเรียน หรือโรงเพาะพักอนุบาล <laughs> คุณหมอครับ คุณหมอ หลบคุณหมอหน่อยครับ ตอนนี้คุณหมอกำลังวิเคราะห์วินิจฉัยโรคทุเรียนก่อนจะลงไปสู่พื้นหรือว่าท่านผู้บริโภคนะครับ จะต้องฝังวัคซีน เช่น กันเชื้อรา กันโรคต่างๆ น่าสนใจมากนะครับ โรงเรือนนี้บรรจุทุเรียนได้ น้องๆ ทุเรียนที่อยู่ตรงนี้ น่าจะร่วมแสนนะครับ น้องๆ แสนแล้วครับ ที่ออกก็ออกไปนะครับ ที่เข้ามาก็เข้ามา ก่อนจะสู่ผู้บริโภค ก็ต้องผ่านการบำรุงฆ่าเชื้อ ให้ฮอร์โมนต่างๆ เนาะครับเนาะ ข้าพเจ้ามีหน้าที่ลกหญ้าแน่ ใส่ปุ๋ยแน่ โรงเรือนเพิ่นใหญ่มากครับ มื้อนี้กะผมก็ได้เลิกงานอีกมื้อหนึ่ง โอ้ย คนขายแรงงาน ใครสนใจจะซื้อนะครับ ผมขายแรงงาน ครับ ขอบคุณครับ เป็นแรงใจคนขายแรงงานด้วยนะครับ